เอ๊ะ โอ้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Natasha ก็ Nattasya อีกแล้วนะคะ ก็มาอยู่กับช่อง Nattasya channel นะคะ ก็วันนี้นะคะ Nattasya นะคะกับน้องวินนะคะ <laughs> เป็นตัวผู้หญิงเลยเพราะว่าน้องวินเอา iPad ของ Nattasya มาเล่นเนอะก็ นี่นะคะ Nattasya กับน้องวินมาเล่นเกม Tsunami game แล้วก็หน่อย นะคะ โว้ยเขาปรับเสียงแบบ ลงนะคะ เพราะว่ากลัวทุกคนไม่ได้ยินเสียงนะชานะคะ ปรับเสียง ศูนย์นะคะ ไม่ได้ยินเสียงเลย โอ้โห ก็คือเสียงมันจะไม่มีนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ เปิดเสียงนิดนึง ไม่มีเสียงเลยอะ เอาประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็เดินไปเลย โอเค แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะถึงจุดตรงนั้นก็จะได้มี point ด้วยนะคะถ้าชามี 21 point นะคะ ก็สั่งของได้นะคะ อ้าย อ้าวแย่งกันแย่งกันอ้ายมีน้ำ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  ระวังทุกคน มันมีน้ำนะคะทุกคน อ้าวตายเลยอ่ะ ตายเลยนะคะทุกคน โห ก็ตายเลยนะคะ ไม่ทันได้แบบว่าเข้าไปในแบบว่า safe zone นั้นนะคะ ก็ตายแล้วเสียดายมากเลยอ่ะ ต้องรีบๆไปแหละ มันก็มี ต้องระวังเสียงด้วยนะคะ เพราะมันจะมีเสียงเตือนด้วย เนาะ เราก็ไปเผื่อไว้นะคะ เอา ต้องไปเอา คอน เฮ้ย น้ำมาไหมล่ะ ก็เสียวอยู่นะมาก่อนเข้ามาก่อน มีน้ำไหมเนี่ย ไม่มีเนาะ มีไหม น่าจะไม่มีเนาะเฮ้ยเพื่อน มีน้ำมาไหม โอ้โห มาแล้ว น้ำ โอ้ย bye bye น้องชาย โอ้โห แบบว่าน้องวินก็ตายไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ จะไปเอา ให้เราได้คอนด้วยนะคะเพื่อเวลานะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวพี่รอตรงแถวนี้ พี่รอตรง น้ำอะไรอะ น้ำนี่ไม่โตมากนะคะ ก็น้ำเล็กๆแบบนี้ก็ยืนบน ลูกหินนะคะ ลูกหิน ยืนบนหินนะคะ ก็วิ่งไปเลย ยาอะไรอะ ระวัง ก็คือเตรียมไว้นะคะ เผื่อน้ำมาแล้วสึนามิมานะคะ เราจะได้เข้าไปในนี้เลยนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่ก้าวเราก็จะถึง โอ๊ย เราก็จะถึงข้างหน้าแล้ว น้ำ โอเคเนาะ แล้วก็รอเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อที่เราจะปลอดภัยนะคะ เฮ้ย น้ำมีไหมน่ะ เพื่อน แกคิดว่าน้ำสึนามิมันจะออกไหมนะ ฉันว่ามันไม่ออกนะเพื่อน เดี๋ยวฉันก็ไปก่อนนะ ก็ไปเลยนะ ถ้าแกคิด โอ้โห ชัดเลยอ่ะ น้ำใหญ่เลย นี่ไงเพื่อน บอกแล้วไม่ฟัง ใช่ไหมล่ะน้องเวน ตายไหม อ๋อ บอกแล้วนี่ ซื้อของยังไง น้ำมาแล้ว น้ำอะไรอ่ะ วิ่งนะคะทุกคน โอ้โห ดีจังเลย โอ้โห คือ ยังต้องกลับไปอีกอ่ะ เสียเวลามากเลย รีบนะคะ เพราะว่าน้ำมันน่าจะกำลังมา มาแล้ว มาแล้วว่าน้ำต้องมา วิ่ง อ๊บ โอ๊ย นี่เมื่อไหร่จะได้ไปถึงนี่ นี่คือถ้าเราไปขีดละ ขีดเก้าก็ยังไม่ได้ถึงนะคะ ถ้าเราไม่วิ่ง ในนี่ นี่ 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 น้ำมาแล้ว อ้าย ว้าย ดีนะยังไม่ไปไกลมาก เราจะไปยืนหินตรงนี้นะคะ ไม่ต้องการค่ะ เรากำลัง โอ้โห ชัดเลย น้ำกันมาลังมา โอเคนะคะ แล้วก็โอเค ไปเลย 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 ไป รีบไปนะคะ ก่อนที่เราจะตายก่อนโห โอ้โห คนนี้ลอยเลย โอ้ยเพื่อน แกเป็นไร โห เพื่อนไปทำอะไรมาเนี่ย ทำไมลอยแบบนั้น นะคะ ก็ระวังด้วยนะคะยืนตรงนี้รอเลย ไม่กี่ก้าวเราก็จะถึงแล้วนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ย ให้ถามเรา ถาม question เหรอ โอ้ ถามได้ด้วย Squid Club we are watching you all อ่านไม่ทันน่ะ ถ้าใครอ่านทันก็ อ่านไปนะ เพราะนะชาอ่านไม่ทันจริงๆ ขออภัยด้วยนะ น่าจะไม่มีน้ำแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ยังไม่กล้าไปอยู่ดีอะ นะชายังไม่กล้าไปอยู่ดีอะ ไปกันดีกว่า ไม่ไปดี ไปไหม แล้วน้องวินอยู่ตรงไหนอะ ตรงกลาง ก็คือยังไม่ถึงเนี่ยดิ ถ้าน้ำมันออกมาคือนะชาวิ่งเข้าไปใน safe zone เลยนะ แต่คิดว่ามันไม่เข้ามาอยู่ดีอะ มันไม่อันนี้อยู่ดี น้องวิน มานะ พี่ไปแล้ว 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 พี่จะถึงแล้วนี่ ว่าแล้วมันมีน้ำแน่นอน ว่าแล้วว่าแล้ว ตายตายเลยอะเสียดายมากอะ แต่ก็มีตังค์อยู่นะคะเมื่อกี้เพิ่งจะมี 21ไหม20พี่เพิ่งจะมี22ใช่ไหม22ทุกคนช่วยดูหน่อยนะคะ ว่ามีกี่บาท เพราะว่านาชาจำได้20กว่าเองนะคะ ตอนนี้ก็มี90กว่าแล้ว นะคะ แล้วก็จะมาซื้อของด้วย ไอ้เพื่อนแกซื้ออะไรอ่ะอ๋อฉันมาซื้อยาน่ะ ซื้อยาอะไรเดี๋ยว มันมียาอะไรบ้างอ่ะเนี่ย วิ่งเร็ว มีไหมยา speed potion ใช่ไหม ยานั้นเหรอ หรือว่า ด้านฉันจะซื้อยา speed potion นะคะ แล้วฉันก็จะมาซื้อยา speed potion อันหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะ มัน speed จริงไหม ต้องลองดู กินดู วิ่งไม่ speed เลยอะ วิ่งไม่เร็วเลยอะมันช่วยอะไรไม่ได้จริง แต่มันก็ช่วยอยู่นะ แต่มันก็ speed อยู่
จะมาไหม ที่นี่
โอเค น้องวินมา มานี่ พี่อยู่ตรงนี้ เราซื้อเรือมันพายได้ไหม แล้วน้องวินมีตังค์ไหม กี่บาท ไม่มีเลยสักบาทหรอ ฮะ 24เอง โอ้โห ระวังนะ ตรงนั้นมีน้ำนะ ระวังนะ มีน้ำ อ๋อ ไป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  อีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ มีอะไร มีอะไร จะซื้ออะไรอีกตังพี่ก็จะหมดเกลี้ยงแล้วนะเนี่ยนี่ยังไม่หมดนะคะจริงๆซื้ออะไร แค่50 บาทเหรออุ้ยดีเลยพี่มี66 บาทใช่ไหม50 บาทแล้ว ถูกมากเอ๊ะ250 บาทเนาะ ไม่ใช่50 บาท250อันไหน มันไม่ดีอ่ะมันน่าจะช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้ว พี่จะซื้ออันนี้นะคะ Life อะไร น่าจะเป็นไปได้โอ้ดีมากอ่ะมันเป็น Life Ring นะคะ เอ้ยน้องมีตังค์ไหมหรือว่ามัน เนี่ยพี่ไปแล้วนะ โอ้ no อะ เดี๋ยวพี่ไปพี่ยังไม่ไป มันทำอะไรได้วะ มันช่วยอะไรได้นะชาก็ไม่รู้นะคะ มัน เสียตังค์เลย นะคะก็ ตังค์ไปไหนหมด ซื้อของมาเยอะตอนนี้ก็คือ เหลือแค่เท่านี้ จริงๆวิ่ง ไม่วิ่งเลยนี้ โอเค จะไป ตรงนั้น โอ้ย เน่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  อะไรนี่ โอ้ no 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 น้องไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โห ทุกคนดู เรื่องของน้องวินโอ้โห ต้อง อะไรอะ ที่โอ ต้อง อะไรอะต้อง
O T O N
O T O N G ซอต้อง <laughs> ซอต้องคือสควิตนะสควิตแล้วก็บวกกับ
จะไปไลฟ์
เกม ก็จะเป็น Squid Game นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปอีกครั้งหนึ่งเราจะไปอีกครั้งหนึ่ง เราจะไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งเอาไหม โอเคไหม เราจะไปข้างหน้าอีก ถ้าเราตายก็คือเราก็จะบอกลากับท่านผู้ชมแล้วนะคะโอเคเนาะ โอเคไหมเพราะเดี๋ยวพี่จะไม่ทำวิดีโอแบบยาวเกินไปนะคะ เนาะโอเคไหม
พี่ดูนี่
เอ้ยน้องวินถึงตรงไหนแล้วอะ พี่ถึงตรงแถวๆนี้แล้วอะ มีคนขับเรือด้วย
น้องอยู่ที่เรือ
หรือใครอะ
เรือของคุณ
คนไหนอะ คนนั้นนั่นคนไหน
ไปสู้
น้องวินตายแล้วยัง
ไม่ไป
โอเคน้องวินตายก็
เล่นเกม
ถ้าพี่ตายแล้วถือว่าก็จะต้อง บอกลากับท่านผู้ชมแล้วเนาะเพราะว่าคลิปนี้พี่ก็ ไม่อยากจะทำให้มันยาวมาก ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายนะทุกคน ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายนะคะ ยังไม่ตายนะทุกคนยังไม่ตายยังไม่ตาย LOL เหรอ พี่ใกล้จะถึงแล้วอะ ใกล้จะถึงแล้วอะ แต่ก็ยังไม่ได้ถึงหรอก
แล้วไม่ ถึงแล้ว ครับก็ ได้
ใช่ไหมอุ้ยตอนนี้พี่ได้100 บาทแล้วอะ ตอนนี้พี่ได้100 บาทแล้วอะดีมากเลยอะ
22 บาท
พี่ได้103 บาท
ได้
รอนะคะว่าน้ำมันจะมาไหมเอ่ย มาแล้วมาแล้วว่าแล้วว่าแล้วมันต้องมาแน่นอนเอ้ยน้องวินระวังนะมันน้ำมันมา โอเคพี่รอดไปแล้ว
ตายครับพี่ตาย
พี่ก็ยังไม่ได้ตายเอ้ยพี่ มีตังค์เพิ่มเยอะเลยอะ โอ้โหโอ้โห
รู้ไหม
โหพี่จะตายแล้ว กลัวที่พี่จะตายพี่โคตรตังเลย โอเค ถือว่าพี่ชนะแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวพี่ มาจุดเริ่มต้นก่อน ไปจุดเริ่มต้น เนาะ น้องวินอยู่ไหน ไปไปไปจะบอกลากับทุกคนแล้วนะคะ โอเคมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ รีบเลย โอเคนะคะทุกคนวันนี้นะคะนาตาชากับน้องวินนะคะขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะถ้าทุกคนอยากจะ ติดตามนาตาชานะคะติดตามได้ที่ Facebook นะคะชื่อว่านาตาชาคารารักนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย